นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาเจอกับครูอีทนะคะ นางสุภาวดีขาวผ่อง ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่หนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่อง นกน้อยเริงร่าค่ะ วันนี้ครูอีทจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับนกกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักลักษณะรูปร่างของนกก่อนค่ะ นกส่วนมากจะมีรูปร่างเพรียวนะคะ มีหัวแหลมไปจนถึงท้ายนะคะ มีปีกสองปีกนะคะ ปีกมีสำหรับไว้บินไปในอากาศนะคะ ปีกของนกแต่ละชนิดจะมีความยาวแตกต่างกันนะคะ นกส่วนใหญ่ชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้ในป่าไม้ที่มีต้นไม้ขึ้นเยอะ แล้วก็มีที่อุดมสมบูรณ์นะคะ คือต้นไม้จะออกดอกออกผล เพราะว่านกบางชนิดจะกินผลไม้เป็นอาหารนั่นเองค่ะ นกแต่นกบางชนิดก็จะกินน้ำหวานเป็นอาหารนะคะ นกบางชนิดก็กินเมล็ดพืชเป็นอาหารนะคะ เช่นนกเขานะคะ แล้วก็มีนกบางประเภทที่กินแมลงเป็นอาหารนะคะ แล้วก็มีประเภทนกเหยี่ยวก็จะกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารนะคะ เช่นนกอีกา นกเอี้ยง นี่สามารถปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ได้ตลอดนะคะ เพราะว่าสามารถกินอาหารได้หลายชนิดนะคะ ส่วนประโยชน์ของนกนะคะ คือนกเหล่านี้ส่วนใหญ่จะกินแมลงเป็นอาหารนะคะ นกจึงเป็นเครื่องมือปราบศัตรูพืชที่ดีที่สุดของมนุษย์นะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรกันเลยนะคะ เพราะเมื่อเด็กๆปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานนะคะ จะมีหนอนหรือว่าแมลงนะคะ มากินพืชผักของเรานะคะ นกเหล่านี้ล่ะค่ะ จะมากำจัดแมลงหรือหนอนที่กินพืชผักของเรานะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ยานะคะ ในการที่จะกำจัดแมลงนะคะ เพราะการใช้ยาจะทำให้มีสารเคมีตกค้างในพืชผัก แล้วเรานำมารับประทานมันก็จะเกิดโทษกับร่างกายของเรานะคะ ส่วนโทษของนกก็มีนะคะ พอนกถ้าอยู่กันหลายๆตัวรวมกันเป็นฝูงใหญ่ๆนะคะ ก็จะส่งเสียงรบกวนนะคะ แล้วเวลาใกล้ค่ำนะคะ นกก็จะหาที่หลับนอนใช่ไหมคะ นกเหล่านี้ก็จะบินเข้าไปอยู่ตามอาคารบ้านเรือนนะคะ เวลากลางคืน เวลานกนอนนะคะ ก็จะถ่ายมูลออกมานะคะ ก็จะทำให้บ้านเรือนของเราสกปรกนะคะ มูลของนกบางชนิด เช่นนกพิราบนะคะ จะมีเชื้อราด้วยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไปสัมผัสนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้ทำให้เราจะเกิดโรคต่างๆตามมามากมายเลยนะคะ การดูแลรักษานกนะคะ ถ้าเรานำนกมาเลี้ยงที่บ้านนะคะ เลี้ยงในกรงนะคะ เด็กๆก็ต้องหมั่นให้อาหารนก ให้น้ำนก แล้วก็ดูแลกรงนก อย่าให้กรงนกสกปรกนะคะ พอถ้ากรงนกสกปรกมันก็จะเกิดโรคต่างๆ ติดตามมาเช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ วันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับนกไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ อย่าไปรังแกนกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกที่เราเลี้ยงหรือนกที่มาอาศัยบ้านของเราอยู่นะคะ ต่อไปขอให้เด็กๆไปพบกับครูจุ๋มนะคะ ดูซิวันนี้ครูจุ๋มมีอะไรมาให้เด็กๆดูกันค่ะ ไปพบกับครูจุ๋มได้เลยนะคะ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูจุ๋มนางอรทัยมโนเบ้าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้รับความรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องนกน้อยเริงร่ากับคุณครูอีฟไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูจุ๋มก็มีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆ เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจุ๋มและครูอีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว